น้องปัญญารัตน์น้องมาร์คนะคะน้องอธิชาน้องนุกน้องจิดาภาน้องแนนน้องปัญญาวีน้องมุกน้องหทัยชนก น้องกัจจังนะคะเดี๋ยวขึ้นมาก่อนเอาละ ขึ้นมาก่อนนะคะเป็นไงอย่างที่เราบอกเห็นไหมมาแบบเป็นทีมคับคั่งมากๆคับคั่งสุดๆเลยด้านนะคะในระหว่างที่ จัดสถานที่ให้น้องๆนะคะเพื่อให้ทุกๆน้องเนี่ยได้เผยรอยยิ้มให้ผู้ปกครองที่อยู่ด้านล่างทุกคนได้เห็นลูกใช่ไหมคะบางคนแหวกลูกฉันอย่าบังลูกฉันอย่าทำอย่างนั้นน้องทุกคนได้เผยโฉมหน้าอันงดงามค่ะนะคะเอาล่ะเดี๋ยวระหว่างที่น้องๆนะคะเตรียมความพร้อมอยู่นี้ขออนุญาตแจกแจงสักนิดนึงค่ะว่าน้องเหล่านี้นะคะมาจากโรงเรียนดนตรีสยามกลการแฟชั่นไอแลนด์บางคนเรียนตั้งแต่3ขวบ4ขวบ5ขวบถามว่าเรียนกันเร็วไหม3ขวบเรียนแล้ว3ขวบถือว่าไม่เร็วนะคะการเรียนดนตรีอยากให้เรียนตั้งแต่3ขวบเพราะว่าทักษะในเรื่องของการฟังเขาบอกว่าช่วง3ขวบเป็นต้นไปกราฟจะขึ้นสูงปี๊ดเลยนะแล้วพอสักช่วงหนึ่งค่ะ5ถึง6 7 8 ขวบกราฟจะเริ่มเป็นเส้นตรงการพัฒนาทักษะด้านการฟังนั้นจะเริ่มลดลงเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ล่ะค่ะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญและจำเป็นมากนะคะในการให้เด็กๆนั้นได้พัฒนาทักษะในเรื่องของการฟังแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตแอบมองน้องๆนิดนึงน้องๆพร้อมไหมคะ พร้อมด้านคุณครูพร้อมไหมคะพร้อมโอเค น้องก็พร้อมครูก็พร้อมงั้นให้เขาโชว์บทเพลงที่เขาเตรียมมากับเพลงอิ่มอุ่นขอเสียงตบมือกับน้องๆด้วยค่ะ ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ ขออนุญาตคุณครูทางด้านหน้าด้วยนะคะ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดนะคะที่วันนี้รวมกันมาเป็นทีมเพื่อบรรเลงบทเพลง